กำลังเอาถ้วยมารออันซื้อก๋วยเตี๋ยวนะคะเพื่อนๆ อันนี้ของน้องบีม อันนี้ของแม่ผึ้งนะ รอซื้อก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะ วันนี้จะกินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเนาะ มารอเลยมารอเลยเนี่ยลูกค้าเพียบเลยเห็นไหมนี่ อ้าว มาแล้วจ้าก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
เอาเส้นหมี่ขาว
ไก่ไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่
อะไรเอากี่บาท
เอาไก่
มะระนะคะ
ครับไก่
เอาเส้นหมี่ไก่
อะไรเส้นอะไรนะ
เดี๋ยวทีละคนให้น้องจอนก่อนให้จอนก่อน
เอาเอากี่บาทยี่สิบบาทนี่
จอนละกี่บาท
จอนจอน
ยี่สิบ
ยี่สิบ
มีข้าวไก่
ยี่สิบใส่โฟม นี่อะไร
มะระครับผัดมะระ
อันมาที่แรกหรือเปล่าเนี่ย
มาที่แรกเลย
โอ้พิเศษพิเศษ <laughs>
ใส่ผักไหมครับ ใส่ผักไหม
ก๋วยเตี๋ยวไก่กายไก่กายเป็นเพื่อนของแม่ผึ้งนะคะเรียนด้วยกันใช่ไหมตะกาย
เรียนด้วยกัน
เรียนด้วยกัน
เวลาทำอาหารเอาให้เราเอาแต่เตาไป
เอาหัวไชเท้าด้วย
ใช่ไหม
คนบ้านไกลเอาแต่มีด ไอ้ตองไอ้ตองอะครับเออ
ต้องเอาแต่มีดเหรอ
เออให้เราเอาเอาแบกแบกเตาไป
ใช่ไหม โอ้นี่ ขายดีไหมคะแต่ละวัน
ก็ได้อยู่
ขายได้อยู่เนาะ
อ่า อ่า
อือหือไก่ไก่ไก่
อ่าคิตตี้ใช่ไหม
นี่เลยนี่เลยนะคะ
มีขาวเหมือนกันใส่ผักไหม ใส่ด้วย
วายุ
วายุก๋วยเตี๋ยวไหมคะไม่ต้องไปไกลเลยนะนี่มาถึงที่ มีก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้างคะมีเส้นอะไรบ้าง
มี มีมาม่าเส้นเล็กเส้นหมี่ วุ้นเส้นบะหมี่
อืมนี่นะคะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นเนาะหมูก็มีใช่ไหม
มีแต่ไก่
ไม่มี
อันนั้นไก่อ๋อไก่อย่างเดียวเนาะ
ไม่มี
อู้ดูกระเทียมเจียวอ่ะเป็นเป็นเป็นหม้อเลยอ่ะ
เส้นหมี่
เส้นหมี่ มีขาวเอากี่บาทดี
ก๋วยเตี๋ยวไก่ไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะ
เอากี่บาทดีจ๊ะ
เอา
อ่าอยู่หมู่บ้านใกล้กันกับแม่ผึ้งนี่แหละตำบลเดียวกันนี่แหละใกล้ๆกัน
อืม
ไหน
อร่อย
ไม่ได้ มาตัว อะไร
ผักนี่
ตอนนี้เส้นอะไร
ผักนี่หมดไหมแต่ละวันเนี่ย
ของหนูเอาเส้นหมี่ไก่
ไม่พอ
ไม่พอ
ไม่พอหรอก
โห
เด็กกินผัก
โน่นอยู่ในรังอีก
ชอบไหม
ยังมี
พี่มามาละด้วย
อืม นี่ไงเอาเลยครับ
อันนี้กี่บาทของใคร
อันนี้สามสิบ
ของบีมของบีมถ้วยดำของบีมเด้อ จ้า
อืม
บีมาสามสิบ
อันนี้คือหลัก
ไปถึงไหนคะนี่แต่ละวัน
หลักเขต
หลักเขตนู่นแหละ
ตำบลหลักเขตตะแพ้ว
โอ้นี่เส้นอะไรนี่เส้น
ถึงตะแพวด้วย โอ้โห
เส้นมีขาว มีคนกินเส้นหมี่นะ
เคยเคยไปบ้านลุงภูไหมแถวซอยบ้านลุงภูเคยไป
ไป
ไป
ไหม
ไป
โอ
แกกิน้บ่อยอยู่ถ้าเจอ
นี่ อ๋อ ไกลเนาะแต่บ้านตะแพวเขาอดกับข้าวเด้อ
อืม
เขาอยู่ไกล
ลัด
<laughs> เขา
ลัดทางไปทางนาตะพูนั่นแหละ
เออไป นี่นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่พึ่งขอดูก่อนอย่าเพิ่งใส่น้ำเด้อตัวเอง
อืม
เอ้ยก๋วยเตี๋ยวไก่มะระที่เขาไทยรู้ นี่นะคะ ว้าว
<laughs>
<laughs> ขาไก่เน้นๆนะคะนี่มีเลือดด้วยนี่นะ เส้นนี้พอไหมแต่ละวันเนี่ยเส้นเนี่ย
เส้นเอามาเผื่อทุกวันบางที
เผื่อ
เอามาเผื่อทุกวัน
ก็พอบางที
เอามาเผื่อ
ก็แล้วแต่วันเนาะ
ก็ไม่พอ อืม
อันนี้ของใครเส้นหมี่
ของเหนียว
ของแป๋ว
ยี่สิบนี่
จ้ะ จะไกลนะ
ใครอะไรติ๊
วานนะเขาไปหอบของประวงเด
หืม
คนละถ้วยคนละทุงคนละทุงเมื่อวานน่ะตอน
ใน
มีที่ไหนหนึ่งบาท
เที่ยงอ่ะ
อ๋อ
เดินเหงื่อแตกเหงื่อแตนไปเลยเมื่อวานน่ะบีม อันไหนๆเอาของบีมให้ดูก่อน
อาชิมก่อนนะชิมก่อน
มีกี่บาทล่ะ
เฮ้ยไหล
มีกี่บาท
โอ้โหดูของบีม
อ่าหนึ่งบาทเอามา หนึ่งบาทเอามาหนึ่งร้อย
เอาปรุงปรุงปรุง อันนี้ของใครอันนี้ของใคร
ได้
<laughs> เราเล่น
ของคิตตี
ของคิต้ตี้โอ้โห
ยี่สิบบาทนี่
สิบบาทครับ
นี่ของบีมอันนี้ของแป๋วไหนแป๋วดูสิ
ที่วางวางตรงนี้
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยปรุง
เอาบีมมา
เต้ตังอยู่นี่เต้
รถมันเลื่อน
เอาแต่พริกเผาก็พออย่างอื่นไปใส่ในบ้านเพราะว่าเราไม่มีพริกเผาโอ้โอ้โอ้ความ <laughs> ทำไมรถมันวิ่งได้อ่ะ
เลื่อนเลย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
หักคอ
อ่า
พอนะนะเลื่อนนะมันขึ้นเนิน
เป็นเนินอ่ะให้ไหลก็ให้
เออเออเออ
อ่ารอแป๊บหนึ่ง
ไหลอ่า
เออโอเคโอเค
อ่าได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วโอเค
โห บีม หกร้อยหมดแล้ว
อ่ะอ่ะหนูหนูเอาไปก่อนเลยเดี๋ยวยาเพิ่งจะเออสันวันจะแห่ตู้ลังแซ่ตะลัง
แค่ตัวแต่สอบให้เอง
อืม
บาท
เดียวเด็กเด็กรวม
เด็กนี้ก็ราคาเดียวกันเนาะ
บาทบาท แต่นอกกินเป็นจรู
อืม
นี่อ่ะอันนี้ก็
ไปนี่เป็นจุดมีตะมุนกะ
ใน ตัวเองหลบอันนี้ได้ไหมเนี่ย
เวเมียน
เอาไว้ไว้บนนี้อ่ะ
มาเด้อค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระไกลๆวันนี้แม่พึ่ง
เส้นหมี่
หืม
อันนี้กี่บาท
เรียกให้มาเลยนะ
อืม อย่างงั้นเตลิด
เดี๋ยว
เดินทางไกลตลอด
อืมเพราะเขาจะไปทั่วเนาะ
อ่า
ขึ้นไป
อืม
ขอตัวเจียวตีสิบบาท
นี่มาดูไอ้เป๋าปรุง
เอาเส้นอะไรลาเต้
ไม่เอาด้วย
อ๋อ
มีเส้นเล็กเส้นใหญ่
เอ็งดูอะเนาะ เติมผักครับ
เติมผักถั่วงอกมะระเด็กน้อยนี่ก็กินมะระได้นะเก่งมากเลยนี่
มีเหลือง
นี่ไหนคนเด็กชอบมีเหลือง
เออ
พอเองกิจ้าเอง
ธรรมดาเองเหรอ
เส้นจิ้งไก่เนาะ
ดูดู
มาเอาเส้นอะไรครับ
ดูน้ำซุปนะคะเพื่อน น้ำซุปเขาเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากเลยแม่พึ่งคอหัวไชเท้าเยอะๆเด้อ
เดี๋ยวเจ็บเลย
ร้อนดิ ร้อนด
เอาเส้นไหินมีเหลือง
<laughs>
พ่อไปทำงานไหม พ่อข้ามมา
ครับแกอือนะ
มีเบอร์โทรไหมคะ
มี มีเบอร์โทรศูนย์เก้าเก้าสองห้าสี่หกห้าสองเก้า
โอเค
ลูกไปใส่ศูนย์แปดเก้า
ถ้า อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงแถวนี้ตำบลนี้ ก็ตำบลหลักก็ไปเนาะ
ไป
โทรตามได้เลยจ้า
เออ
ใส่ผักไหม ใส่ผักไหม อืม
รายการยี่สิบ
ใส่ ที่มีประดับพักเอง
อ๋อ
รายการยี่
ลาเต้สั่งกี่บาท
ยี่สิบบาท
วายุก็เอาด้วยใช่ไหม
ไปขับรถล้มมานี่ อันนี้ไอ้ยากี่บาท
แห้งไหม
ห้าบาท อันนี้ยี่สิบ
ลาเต้เอาเส้นอะไรครับลาเต้
ไอ้ชามนี้ไอ้ชามนี้ยี่สิบ
มีเหลือง
เอายี่สิบ เอาเส้นหมี่
ยมนะเฮาไอหมู
เอานี่ ไม่เอามีเหลือง
โอ้ เยอะเลยลูกค้าอย่าเพิ่งเลยเรียกให้มาอย่าเพิ่งจะถ่ายคลิป <laughs> เรียกให้ตะกายมาดิ <laughs> นะ
สองวันวันนี้เลยขายดีเลย
เออได้หลายเลยนะเนี่ยประเพณเอาเส้นอะไรประเพณ
และและลาเต้
ลาเต้มาพี่มา
ได้แล้วของลาเต้
ตีนไก่สองตีนเลย
โอตีนไก่สองตีนเอาน้อยแทะ
แสบ มีซ้อนไหม
นั่นตะกอบ
นี่นี่นี่ครับ
ซ้อน นี่ไงซ้อน
โอ้เยี่ยมมาก
อ่ามาแล้วมาแล้ว
อุ้ยน่ากินเหมือนด้วย
ทางนี้ทางนี้
ตายัน
นี
นายถอยอีกว่า
่
ไอ้
เออ
อร่อยไหมอร่อยไหม
เหลืองคนเดียว
โอ้โห
เขามาก็มีข่าวกันทุกคน
อร่อยอร่อย
เออหนู
จอนปรุงไหมจอน
ตีหน่อยเจนเออเด
ไม่ปรุงไม่
ดูของไอ้บีม
เออ
เต็ม
พอแต่ว่าขนมทอดพัด
แสบอีหลี
เวลา
เออเวลานะมึงเอ๊ะ
เฮ้ยของฉันสิบบาทนะเอ้ยของฉันยี่สิบของฉันสิบบาท
เออน่ากินอ๋อนะมึงใส่บีเบา
เออ เออเออเออ อ่ะ
อาจารย์มาไอ้ปรุงนี่
จอนไม่ได้ปรุงจอนไม่กินพริก
กินไปกินให้หมดนะ
กินให้หมดนะ
เออ กินให้หมดนะ มีชัย
มีชัยเอาไหมมีชัย
มีชัยใส่ดึง
อ้าว เดี๋ยวเอาถ้วยก่อน เดี๋ยวไม่เพิ่งเอาถ้วยก่อนเด้อ เอาเส้นเล็กพิเศษขาไก่ ไม่ต้องใส่เส้นเยอะเอาผักเยอะๆ
เอาผักเยอะๆเนาะ
เหมือนเดิม
โอ้ดงตีเกียบนาหนูมาจับ คือป้าทำไมโม่จับอาจารย์โดนมันเป็นไปอย่างนี้
อันนี้แห้ง
ขอใช้เท้าด้วยนะ
โอเคอันนี้เดี๋ยว
นี่ของไข่
อันนี้ของของของอะไรไหม
เนี่ยอุ้มลูก
อ๋อพี่อันนายาได้แล้วก๋วยเตี๋ยว ซื้อไปไหนเยอะแท้ อ๋อเออนั่นไม่ต้องไป
ตอนเที่ยงกันค่ะ เกียดขับรถไป
เป็นใส่ถุงอะนะ นี่ของนายาแม่วายุกี่ถุง
สองถุงครับ
เออวายุชอบเลย
วายุ วายุกินก๋วยเตี๋ยวทุกวันเลยอยู่
เออยุชอบเส้น
อันนี้ น้องเพชร
หน่อย
ของไม่เพิ่งเส้นไม่ต้องเยอะเด้อเอาผักเยอะๆ
โอเค
เอาพิเศษขาไก่ก็สี่สิบบาทนั่นแหละ
โอเค
บัตรตู้แสดงก็จูนคนก็ไม่บอกบัตรกันเกี่ยวไปที่บัตรจูนคนไม่บัตรก็ตาม
<laughs> ปั่นปั่นก๋วยเตี๋ยวมาจานของเจีย
แล้ววันเกี่ยวตา
อันนี้ของแม่พึ่งนะคะ
ตักขึ้นมา
มีโทรศัพท์มาแล้ว
น้ำ
รอก่อนอยู่บ้านแม่พึ่งเยอะ
ฮัลโหลจ้า
น่ะ
ขายครับ เดี๋ยวแวะไปนะ อยู่น้องปลืออยู่ครับครับ
<laughs> มีลูกค้าโทรตามแล้วนะคะ
ตรงเด็ก
สาขาสาขา
ๆราคา
สาขาก๋วยเตี๋ยว ขายดีขายดีหมดทุกวันไหม
หมดทุกวันไม่ได้ทำเยอะ
ช่วงนี้นักเรียนหยุด
ช่วงนี้ปิดเรียนเนาะโค
เทอม
ปิดเรียน
วิดไปไหนไม่ได้
เออหมดทุกวันวันเจ๊หนูเคยไรไป
นั่นแหละ
อืม
<laughs> มันจะเธอจะได้
ในใช่
ว่า
อันนี้ของป้าเพนใช่
หมดไปไหน
ใช่ของประเพณ
ไหมแห้ง
ไป
ให้
โอ้โหดูของป้าเพนก่อน
ตก
แบบแกะ
ป๊าด
เองลวกตั้งแต่ดับบาทเองก็
สวยสวย
ลวก
คิดถึงตอนแม่พึ่งขายก๋วยเตี๋ยวเลยเนอนี่
ลวก ไม่
ไอตอนลวกเส้นไม่ทันนี่นะโหแบบ
นั่นแหละ
เหงื่อแตกเหงื่อแตกนะลูกค้าก็รอ
<laughs>
รอ
รอ
ลูกค้ารอสองชั่วโมงก็รอรอแล้วไม่ได้กินก็มี
เออ ใช่ <laughs>
<laughs>
<laughs> ไม่ถึง
โทรมาเตือนโทรมาไปไม่ถึงไปไม่ทัน
อืม
จะมือวะแต่ละหมู่บ้านอยู่ห่างกันกว่าจะวิ่งไปถึง
อืมเพราะว่าก็ไกลเนาะกว่าจะขับรถไปถึงเนาะ
อืม อืม
ไกลสุดเคยไปถึงไหนคะ
ก็ละเขตเลย
หลักเขตแต่ก็ไกลอยู่นะหลักเขตอ่ะ
ใกล้ใกล้
สิบกิโล
สิบกิโล
อันนี้ตังใคร
อันนี้
บางมุกเพน
อันนี้ของแม่พึ่งนะถ้วยนี้อุยางเยอะอะกินหมดไหมดอก
<laughs>
แต่ก็
ผัก
พอมีผักเยอะ
ผักเยอะไง
ๆไม่ต้องเอาน้ำเยอะเท่าไหร่
โอเคประมาณนี้นะ
จ้ะ
อันนี้น้องเพน
อ้าวอันนี้สองถ้วยกับน้องบีม
โอเค
ดูที่บ้านกินเงี้ยตริบเลยพวกเล็ก
เจ็ด
แล้วแอดด้วยนักลิง่
นี
ลิงไงเบ้เฮลที่ก็โต
โอ
โอเค้
น่ากินไหมคะ นี่นะคะก๋วยเตี๋ยว
เมียนเมียนจรันรุ่นรุ่นตุ้ยรุ่นทม
<laughs> บ้านยายพึ่งก็เป็นศูนย์รวมเด็กน้อย
<laughs> เลย
<laughs> อมรมโยติ
เลย
อยู่ให้ไปដាក់กองมาจานเนี่ยដាក់ กอง
บะ บะเจียวเส้นเลยบะ
เส้นเล็กไหน
เส้นเล็กนะ เมียนมาพี่พี่ปรามสามเซนนะ
ลูกเพนส่งออก
ดูตา
สาม
อยู่ตรงเนาะตกแนวไปตกแนวไป
ฮะ
เมียนหลายราคา
เรือนที่เที่ยวแต่เรือน
เงิน ตั้งแต่สิบบาท
โอ้มีตั้งแต่สิบบาท
ใช่
เด็กน้อยเด็กเล็กกินไม่หมด
เนี่ยเด็กเล็กๆอย่างเงี้ย
นี่นะคะเดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องกันเนอะ พริกเผา
เผาเผ็ด
พริกเผาเผ็ดไม่ต้องใส่เยอะแล้วเผ็ดไม่เพิ่งกินเผ็ดไม่ได้
ตกตรงไหนล่ะ
น้ำ
สิบบาทเด็กหน่อย
น้ำตาล
เด็กน้อย
เด็กเด็กเอาไว้ที่เออដាក់ទៅបាត់អុយអុយដាក់ថងមកផងទៅទីទៅទីអុយចៅថ្ងៃ ឃើញ
ถั่วนิด
โยเส้นเส้นโอ้ยโอ้ยเจ
อนามัยเด้อลูกค้าโทรตามมาแล้วนะคะ อนามัยเด้อ
อันนี้สามสิบนะ
อืม
น้ำส้มหน่อยเด้อไม่พึ่งไม่ค่อยชอบน้ำส้ม
น้ำส้มเปรี้ยวๆนะ
อืม
เพียวๆเลย
แต่เขาอร่อยอยู่แล้วไม่ต้องปรุงดอก
เปรี้ยวๆเลย
ใส่ถั่วงอกนิดหน่อย
กินมะระด้วย
กินมาด้วยเป็นยา
แก้โควิด
แก้โควิดเนาะ เอามือจับนะคะเพื่อนล้างสะอาดแล้วนะคะ
โอเค
นี่เลย
มึงตะเกียบอยู่ทางโน้น
อืมโอเค น่ากินมาก
แถมแถมฟรีจานช้อนตะเกียบ
<laughs> โอ้วันนี้ได้ลูกค้าเยอะเลยนะดูเต็มเลย
เอาเป็นสองก้อนไหม
บาทเอาเส้นไรบาท พี่เฟิร์สล่ะ มินล่ะ มีขาโอ้โห ได้อีกสาม ได้เยอะแล้วนะเนี่ยทุกคนตรงนี้คือได้ซื้อก๋วยเตี๋ยวหมดเลย
มีทุกราคา
<laughs> มีทุกราคาตั้งแต่เท่าไหร่นะ
สิบบาท
สิบบาทจนถึงสี่สิบ
ห้าสิบหกสิบ
ห้าสิบหกสิบนี่แหละ
ห้าสิบหกสิบก็มี
แล้วแต่
แล้วแต่พิเศษเนาะ
หม้อเอาหม้อมา เอาหม้อมาก็มี
<laughs> เอาหม้อมาใส่ไปเลย <laughs> เต็มหม้อนะ เพื่อนๆอันที่อยู่ตำบลกับเบพึ่งนะคะแล้วก็บ้านใกล้เคียงกันก็ถ้าใครอยากจะรับประทานก๋วยเตี๋ยวแบบไม่ต้องออกไปข้างนอกเนาะก็
แบบเป็นทางนี้ไหม
โทรมาได้เลยนะคะนี่ไก่กายก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเนาะเพื่อนกายนะคะเพื่อนกาย
จะเห็น จะเห็นวิ่งประจำทุกวัน
เออชาวตำบลแถวนี้ก็จะเห็นอยู่แล้วเนาะ
ใช่
ก็เป็นเพื่อนกันกับแม่พึ่งนะเรียนรุ่นเดียวกัน โอเคขอให้ขายดีๆขายหมดเร็วๆนะ
โอเคโอเค
แม่พึ่งไปรับประทานก๋วยเตี๋ยวก่อนจ้า
เอ่อรับประทานให้มีความสุขนะ
ค่ะ <laughs> รับประทานให้อร่อยเลย โอเควันนี้ ไปก่อนค่ะ อย่าลบเอาไหมอย่าลบ <laughs> โอ้เด็กน้อยแซ่บแซ่บแซ่บ มาค่ะมารับประทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะคะ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเพื่อนของแม่ผึ้งเองค่ะชื่อกายกายก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ อยู่หมู่เจ็ดตำบลสวายจีกอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ แม่ผึ้งอยู่หมู่สิบแปดนะคะ กายกายอยู่หมู่เจ็ด เพื่อนที่อยู่ตำบลเดียวกันก็ โทรได้นะคะ อืม น้ำซุปอร่อยพอดีแล้วไม่ต้องปรุงเยอะ กินไก่